สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับ เป็นข่าวของทางคุณแพรวพราวสู่ฟังเนาะครับพี่น้อง เรียกได้ว่าเป็นประเด็นเดือดอีกแล้วเนาะครับ เพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา คุณแพรวพราวได้มีการแสดง แล้วก็ได้มีการพูดถึงเรื่องผัวเก่าแบบนี้นะครับเว้าแล้วกะ เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ ทัวร์ลงทันที หลังแพรวพราว พูดถึงผัวเก่าแบบนี้ เอฟ ซี ลั่นจะหยุดแซะกี่โมง ป๊าดพี่น้องแม่นพูดถึงผัวเก่าจังใดอีกเนาะบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมก็คือว่าแบบนี้เนาะครับ เมื่อคืนเนาะครับ ทางคุณแพรวพราวนะครับ เพิ่นได้มีการไปแสดงเนาะครับ พี่น้องก็ไปแสดงกับทางน้องสันนั่นแหละครับ ผมที่เพิ่นเป็นคู่จิ้นกันนะครับ แต่ว่ามีบางช่วงบางตอนนะครับ บนเวทีคุณแพรวพราวได้มีการเล่นมุกนะครับ พี่น้องเล่นมุกกับทาง เอฟ ซี นะครับหน้าเวทีซึ่งเป็นผู้หญิงนะครับ แล้วคุณแพรวพราวนะครับ เพิ่นก็เลยได้ถามนะครับ ถาม เอฟ ซี ที่เป็นผู้หญิงนั่นแหละครับว่า ถ้าเห็นผัวเก่าเจ้าสิเว้าว่าจังไดว่าซั่นครับพี่น้องนะครับ แล้วคุณแพรวพราวก็เลยเว้าว่า บักบ่ดี บักขี้เหล้า บักเจ้าชู้ บักควายน้อย ว่าซั่นครับพี่น้องนะครับ แล้วก็หัวเราะไปนะครับ บักบ่ดีนะครับ บักขี้เหล้า บักเจ้าชู้ บักควายน้อย ว่าซั่นครับพี่น้อง แล้วเราก็หัวเราะไป แล้วก็เล่นมุกนะครับ เล่นมุกบนเวที อันนี้ต้องบอกก่อนเด้อพี่น้อง เป็นการเล่นมุกบนเวทีนะครับ แน่นอนล่ะครับผม หลังจาก เอฟ ซี เห็นนะครับ เป็นการเล่นมุกก็จริงนะครับ แต่เป็นการเล่นมุกเว้าถึงผัวเก่านะครับพี่น้อง ก็เห็นให้ เอฟ ซี บ่พอใจนะครับ ทัวร์ลงทันทีนะครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังนะครับก็จะเป็นทั้งเพจจุดดราม่านะครับ แล้วก็เพจสบายดีนะครับ เพิ่นเอาคลิปมาลงนะครับพี่น้อง แล้วเพิ่นก็โพสต์ไว้แบบนี้ครับ ก็เป็นซะแบบนี้ สุดท้ายก็ต้องโดนโยงนะครับ แล้วก็เป็นคลิปที่ทางคุณแพรวพราวนะครับ เล่นมุกเว้าถึงผัวเก่านะครับพี่น้อง หลังจากนั้นนะครับพอ เอฟ ซี นะครับได้เบิ่งคลิปนะครับ ได้เห็นคลิปนะครับ ทัวร์ลงทันทีเลยนะครับ เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์บางช่วงบางตอนสู่ฟังนะครับ ท่านแรกเข้ามานะครับ ก็เลยคอมเมนต์ว่า ถ้าเห็นเมียเก่าล่ะสิเว้าว่าจังไดนะครับ เอฟ ซี อีกคนนึงเขามาตอบทันทีว่า เอิ้นว่าอีตอแหลว่าซั่นครับพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เพิ่นบ่ได้หมายถึงผู้ใดนะครับ อันนี้เพิ่นถามกันว่า ถ้าเห็นเมียเก่าสิเว้าว่าจังไดประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แล้วท่านต่อมานะครับ เอฟ ซี ท่านนี้คอมเมนต์ว่า ถ้าเห็นเมียเก่า เขาสิว่าแนวใดเขาคือสิจกคอหากเนาะขี้เดียดนะครับ อันนี้ท่านต่อมานะครับ อีกท่านหนึงนะครับ เอฟ ซี ท่านต่อมาท่านนี้ก็คอมเมนต์ว่าอย่าเว้าใส่กันเป็นดี อีกคนนึงเขาจะรวยละ ตัวเองยังอยู่เหมือนเดิม นอกใจผัวก่อน อยากได้ของไงมาลงทุนหยังละเท่า แล้วร่างกายเจ้าสิอยู่คงที่บ่นะครับ นอกจากไปเสริมให้มันดีขึ้นนะครับเฮาฟังแล้วก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาไปนำเด้อพี่น้อง แต่ว่า เอฟ ซี ท่านนี้เพิ่นก็บ่ได้ระบุชื่อหรือว่าหมายถึงผู้ใดนะครับ เราก็เป็นการเข้ามาคอมเมนต์นะครับ แต่เฮาฟังแล้วเฮาก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาไปนำนะครับ ครับผม แล้วก็อีกประมาณ สอง ท่านพี่น้อง สองสาม ท่าน ท่านนี้ก็บอกว่าคุยน้อยนะขออภัยนะครับพี่น้องผมก็อ่านไปตามจริงเนาะครับนะครับผมคุยน้อยก็ได้สองนอไว้สืบสกุลอยู่เด้ล่ะว่าซั่นครับพี่น้องนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึงนะครับ ท่านนี้บอกว่ากะแถได้ว่าการแสดงนะครับ แต่นี่ก็คือสันดานล้วนๆจังซี่กะว่าสอยนะครับ แล้วก็ท่านสุดท้ายนะครับ เอฟ ซี ท่านนี้บอกว่ากะหมดมุกจะลินนะครับ หากินได้แค่กับอดีตที่พอจะมีคนชอบ และพอจะมีแสงให้บ้างนะครับ เรียกได้ว่า เอฟ ซี นี่ค่อนข้างบ่พอใจนะครับพี่น้อง แน่นอนล่ะครับเป็นมุกก็จริงนะครับ แต่ว่าเป็นมุกที่พูดถึงผัวเก่านะครับนะครับผม บักบอดี บักขี้เหล้าบักเจ้าชู้แล้วก็บักจุดๆนะครับ ลงท้ายนะครับ อันนี้ เอฟ ซี หมายถึงว่าคุณแพรวพราวเพิ่นถาม เอฟ ซี ผู้หญิงนะครับที่อยู่หน้าเวทีว่าถ้าเห็นผัวเก่าเจ้าสิเว้าว่าจังใดนะครับ แต่ว่าคุณแพรวพราวก็เลยเว้าเล่นมุกไปประมาณนี้พี่น้องนะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดในเรื่องนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ